นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าบรรยากาศนี่ โอ้โห แบบคือดี โอ้ อันนี้ก็สิเป็นหม่องชมวิวเด้พี่น้อง หม่องชมวิวเพิ่น ป๊า ป๊า พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ คืออันนี้หม่องที่แบบว่า เวลาลูกค้าเพิ่นมาเนาะ ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นกะสิแบบว่า ผู้ใดมักถ่ายรูปถ่ายอีหยังนะพี่น้องครับ โอ้ เห็นบ่ ผู้ใดสิมักถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ นี่หม่องนี้คือได้วิวเลยเด้พี่น้อง คือได้วิวเลยเด้ยามมื้อแลงนี่นะครับ อันนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขากำลังสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ถ้าหากว่ามีต้นข้าวต้นหยังนี่ โอ้โห แบบบรรยากาศนี่ดีแฮงเด้พี่น้องนะครับ คือแบบว่าบรรยากาศนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวลองนั่งเบิ่งกันนะ นั่งเบิ่งกันนะ นะครับ โอ้โห มันบ่ขาดนะพี่น้อง นั่งได้ โอ้โห <laughs> คือบรรยากาศแบบวิวแบบสวยแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ พี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง คือบรรยากาศนี่แบบได้ดีแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ผู้ใด สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนะครับ ที่กำลังเข้ามาติดตามช่องนี้นะครับ ทุกคนครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เดินทางมาจากจังหวัดพะเยานะครับ เป็นเวลาหลายชั่วโมงก็ว่าได้พี่น้องนะครับ แต่พอดีกลับบ่ฮอดกรุงเทพฯครับพี่น้องครับ ก็เลยว่าแวะพักอยู่ที่นะครับ รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทนะครับ เพิ่นชื่อรีสอร์ทว่า มาเด้อหล่าฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ นะครับ คือแบบว่าบรรยากาศนี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่รีสอร์ทมาเด้อหล่าฟาร์มนี่พี่น้องครับ บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องครับ ก็เลยว่าอยากสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศดีส่ำใดครับพี่น้อง ฮู้ข่าวว่าเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยพี่น้องครับ เพิ่นเป็นคนจังหวัดชัยภูมิเนี่ยพี่น้องนะครับ นะครับ เพราะว่าผมได้สังเกตเบิ่งป้ายนี่พี่น้องเอ้ย ได้สังเกตเบิ่งป้ายนี่ ก็เลยว่าลองถามเพิ่นเบิ่งว่า เจ้าของรีสอร์ทนี่คือได้ตั้งชื่อนี่ครับ มาเด้อหล่าฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ ก็เลยเพิ่นได้ข่าวเพิ่นบอกว่าเป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็เลยว่า <laughs> เออ คนอีสานนะพี่น้องนะครับ ก็เลยว่าอยากมารีวิวให้เพิ่นนะครับ คือต้องบอกว่าบรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่า แต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละมุมนี่ คือแบบว่ายามมื้อแลงบรรยากาศมันดีนะพี่น้องครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้องครับ เป็นเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ คืออันนี้อะ คือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยเด้พี่น้องครับ ในรีสอร์ทแบบนี้นะครับ ย่างเข้ามานี่พี่น้องเอ้ย เวลาเฮาย่างเข้ามาเนาะ เฮาเข้ามาในทางเข้ามานี่ เฮาสิเห็นนี่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเด้อหล่าฟาร์มนะครับ นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของรีสอร์ทมันเลยเด้ครับ นะครับ และก็สิ่งที่ผมมักที่สุดเด้พี่น้องครับ สิ่งที่ผมมักที่สุดคือ เวลาเฮาย่างเข้า เฮาเข้ามาในรีสอร์ทเนาะ เฮาสิแนมเห็นนี่ คือนี่ นี่คือรถ เขาเอิ้นรถหยังพี่น้อง รถดับเพลิงบ่นะครับ น่าสิแม่นรถดับเพลิงเลยพี่น้องครับ นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลยเด้ เข้ามาสิเห็นหม่องนี้แล้วก็สิมีสวนหม่องนั่งเล่นนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่นกำลังปรับเปลี่ยนแบบว่า หลังจากเมื่อก่อนเพิ่นสิเลี้ยงม้าเด้พี่น้องครับ เพิ่นเลี้ยงม้าอยู่พู้นอยู่ฝั่งนั้นเด้ เพิ่นเลี้ยงม้าแบบให้แบบว่าแขกนะที่มาพักให้ได้มาชมนะพี่น้องครับ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นย้ายออกแล้วนะครับ เพิ่นย้ายออกเพราะว่าอาจจะมันมีกลิ่นหน่อยนึงนะครับ โอ้ ตอนนั้นคือแบบว่าบรรยากาศคือแฮงดีกว่านี้พี่น้องนะครับ แต่นี่เพิ่นได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบว่า เพิ่นมาเปลี่ยนแบบว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟนะพี่น้องครับ นะครับ โอ้ เห็นบ่ คือแบบว่าเพิ่นตั้งร้านนี่แบบสวยงามแฮงพี่น้องนะครับ สวยงามแฮงเลยนะครับ เห็นบ่ นี่ครับ ร้านมันก็ ร้านหยุด 1 วัน มาเด้อหล่า มื้อนี้เพิ่นหยุดครับพี่น้อง แต่ว่าพวกผมได้มาพัก เพิ่นก็เลยต้องเปิดรับนะพี่น้องครับ นะ อันนี้เจ้าของเพิ่นเก็บทัวร์ <laughs> เดี๋ยวขอรีวิวข้างในเด้อครับเด้อ
ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอรีวิวข้างในเด้อ <laughs> เออ นี่พี่น้องครับ อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดปรับเปลี่ยนสวนใหม่นะครับ ปรับเปลี่ยนสวนใหม่นะครับ คือปกติแล้วหม่องนี้นะพี่น้องครับ หม่องนี้คือเพิ่นสิแบบ มันเป็นหม่องนั่งเล่นเด้พี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้เพิ่นแบบได้ข่าวว่าเพิ่นกำลังลงปลาคาร์ฟประมาณสัก 30 กว่าโตเด้อพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดใหม่ อันนี้ผมให้ดูรอบๆ กันเลยพี่น้องนะครับ โอ้ นี่บ่ บรรยากาศ คือบรรยากาศเป็น โอ้โห แบบว่า นี่ผมบ่ทันเคยย่างมาทางหลังเลยพี่น้องนะครับ นี่เพิ่นกำลังลงแบบลงปลาใหม่ กำลังเฮ็ดสระใหม่เลยพี่น้อง กำลังเฮ็ดสระใหม่ เพิ่นกำลังแบบทำใหม่หมดนะพี่น้องนะครับ โอ้ เห็นบ่ โอ้ อ่ะ โอ้ พี่น้อง อันนั้นคือบันไดสวรรค์เลยพี่น้องนะ ไป เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งทางอันนี้เด้อ เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อันนี้จะเป็นอยู่ข้างหลังเลยพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าบรรยากาศนี่ โอ้โห แบบคือดี โอ้ อันนี้ก็สิเป็นหม่องชมวิวเด้อพี่น้อง หม่องชมวิวเพิ่น ป้า ป้า พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ คืออันนี้หม่องที่แบบว่า เวลาลูกค้าเพิ่นมาเนาะ ลูกค้าเพิ่นมาเพิ่นก็สิแบบว่า ผู้ใดมักถ่ายรูปถ่ายอีหยังนะพี่น้องครับ โอ้ เห็นบ่ ผู้ใดสิมักถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ นี่หม่องนี่คือได้วิวเลยเด้อพี่น้อง คือได้วิวเลยเด้อยามมื้อแลงนี่นะครับ อันนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขากำลังสิเฮ็ดไร่นา แต่ถ้าหากว่ามีต้นข้าวต้นหยังนี่ โอ้โห แบบบรรยากาศนี่ดีแฮงเด้อพี่น้องนะครับ คือแบบว่าบรรยากาศนี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวลองนั่งกันนะ นั่งกันนะ นะครับ โอ้โห มันบ่ขาดนะพี่น้อง นั่งได้ โอ้โห <laughs> คือบรรยากาศแบบวิวแบบสวยแฮงพี่น้องนะครับ นี่ พี่น้องนะครับ โอ้โห เห็นบ่พี่น้อง คือบรรยากาศนี่แบบได้ดีแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ บ่ว่าจะเป็นไปพะเยาหรือผ่านมานครสวรรค์ครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ มาแวะมาชมหรือว่ามาพักผ่อนก็ได้ครับพี่น้องครับ อยู่ คือ โอ้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนี่แฮงคือแบบได้ฟีลแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศนี่ดีแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นแบบ บ่พี่น้องครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าบันไดสวรรค์นะครับ พี่น้องครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นไปนี่ โอ้ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ เห็นบ่พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ คือแบบว่าผมให้พี่น้องเบิ่งในแบบทุกซอกทุกมุมเลยเด้อพี่น้องฮะ โอ้ ความสูงมัน โอ้ สวยงามแฮงพี่น้องครับ สวยงามแฮงอีหลีนะครับ โอ้ เห็นบ่ สวยงาม ผมถ่ายให้เบิ่งเลยพี่น้องครับ มุมสูงครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ โอ้ โอ้ คือแบบว่า โอ้ บรรยากาศนี่ที่สุดเลยเด้พี่น้อง ที่สุดความงามเลยเด้พี่น้องครับ นี่งามเลยเนี่ย โอ้ อันนั้นก็จะเป็นแสง โอ้ งามงามงามแฮง ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าผู้ใดไปพะเยากลับทางนครสวรรค์นะครับพี่น้องครับ กลับทางนครสวรรค์พี่น้องเอ้ย อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาแวะนะครับ มาพักมาเซาหรือมาเที่ยวมาชมก็ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่ดีแฮงพี่น้อง ดีแฮงนะครับ อันนี้ผมมารีวิว มาถ่ายนี่คือผมบ่ได้หยัง แต่ว่าผมอยากให้พี่น้องมาเที่ยวมาชมแล้วก็ เพราะว่าบรรยากาศมันดีอีหลีนะครับ บรรยากาศมันดีอีหลีพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้หรือว่ามาบ่ถึงนะครับ พี่น้องครับ พิมพ์คำว่ามาเด้อหล่าฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ มาฮอดถึงที่เลยพี่น้องครับ มาฮอดถึงที่เลย มา เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งบันไดสวรรค์ แล้วก็เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปรีวิวให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่ามันมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยนะครับ ไป โอ้ นี่บ่พี่น้องนะครับ โอ้ อันนี้คือผู้ใดที่มักแบบว่า โอ้ นี่บ่ บรรยากาศแบบว่า โอ้ คือแบบว่ามันได้แฮงพี่น้องนะครับ ถ้าผู้ใดอยากมา โอ้ พี่น้องเบิ่งพุ้น อันนี้บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องนะครับ นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะ โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ย คือแบบ บรรยากาศนี่แบบที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย ที่สุดแบบว่าหาบ่ได้เลยเด้ครับ นะครับ อีกอย่างก็ราคาเพิ่นก็แบบสบายๆ ถูกๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ เพิ่นรับจัดงานเลี้ยงนำเด้พี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นงานเลี้ยง งานแต่ง หรือว่างานฉลอง งานอิหยังเพิ่นก็รับหมดเด้พี่น้องครับ นะครับ ไป เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทั่วๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้เพราะว่าอันนี้กะมันเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมสิ นี่พี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นห้องเพิ่นนะครับ นี่เห็นบ่ คือแบบว่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็สิเป็นพวกหม่องเพิ่นนั่งเล่นนั่งหยังนะพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ คือบรรยากาศนี่แบบ โอ้โห แบบพี่น้องเอ้ย แบบได้ดีแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ เห็นบ่ เนื้อที่เพิ่นนี่ก็ประมาณ 10 กว่าไร่เลยเนี่ยพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าไร่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นห้องประชุมครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นห้องประชุม อันนี้ตามที่ผมสอบถามเพิ่นมานั่นนะครับพี่น้องครับ ตามที่ผมสอบถามเพิ่นมา อันนี้ก็เป็นห้องประชุมนะครับ ห้องประชุม ห้องประชุมเพิ่นใหญ่เลย บ่ว่าสิเป็นงานเลี้ยงงานอีหยัง อันนี้ต้อนรับแบบได้ประมาณสัก ประมาณ 100 คนนะพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มา ไป เฮาไปเบิ่งเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ เพราะมันกะสิค่ำเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นหม่องเพิ่นเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดพุ้นพี่น้องเห็นบ่นะ เป็ดนี่นะ เป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาหม่องหั้นพี่น้องนะครับ เมื่อกี้เพราะว่าผมก็ได้สอบถามเพิ่นนะพี่น้องนะครับ ได้สอบถามเพิ่น นี่หม่องนี้หม่องเก่าเพิ่นเด้เนี่ย หม่องเก่าที่เพิ่นเลี้ยงม้านะ เพิ่นเลี้ยงม้าพี่น้องนะ เพิ่นเลี้ยงม้า แบบว่าให้ผู้แบบว่าให้ลูกค้าที่มาท่องเที่ยวที่มาแวะมาชมมาแบบมาพักผ่อนนี่ ให้ได้ขี่ม้าอีหยังนะพี่น้องนะครับ คือเพิ่นต้อนรับแบบดีแฮงพี่น้องนะครับ เห็นบ่ บรรยากาศยามมื้อแลงเลยพี่น้องนะ แต่บางคนอาจสิถามเด้พี่น้องครับ คนก็อาจสิถามว่ารีวิวนี่ <laughs> ได้บ่เนี่ย บ่ได้ครับ เพียงแต่ว่าผมนี่ คือเห็นแบบว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็รีสอร์ทเพิ่นแบบว่ามันสวยมันงามนะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เพื่อว่าพี่น้องนี่ผ่านไปผ่านมานะครับ ทางนครสวรรค์นะครับ พี่น้องครับ นะครับ ผู้ใดอาจสิบ่มีที่พักนะครับ หรือว่ามันฉุกละหุก หรือว่ามันแบบว่ามันรีบมันร้อนนะ หาที่พักบ่เห็นนะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมพิมพ์คำว่า มาเด้อหล่าฟาร์มนะครับ พี่น้องครับ นะครับ มาเด้อหล่าฟาร์มกะสิขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่ว่าสิอยู่ในเพจในอิหยังกะพิมพ์ก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยนะครับ มาเด้อหล่าฟาร์ม พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะมาพักมาเซานะครับ พี่น้องครับ นะครับ คือ เจ้าของเพิ่นก็ใจดีนะครับ เพิ่นเว้าม่วนแฮงนะครับ เจ้าของใจดีเว้าม่วน อาหารนี่ การกินนี่มีหลายแฮงพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นอาหารตามสั่งหรือว่าอีหยังก็มีหมดพี่น้องครับ มีซุอย่างพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องครับ นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจนะครับ พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับ ผ่านไปผ่านมาเส้นนครสวรรค์นี่พี่น้องนะครับ อย่าลืม บ่มีที่พักหรืออีหยังกะ ผ่านไปผ่านมานะครับ กะอย่าลืมพิมพ์คำว่ามาเด้อหล่าฟาร์มนะครับ พี่น้อง สิขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สิขึ้นเลยในเฟซบุ๊ก ในอิหยัง ในยูทูบก็ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็โอเคครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาซัพพอร์ตนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ